เอาครับพี่น้องนะครับ อีกจากหนึ่งคลิปครับนะครับ เปลี่ยนจากดันเป็นดึงครับพี่น้อง เปลี่ยนจากดันเป็นดึงครับ ดูซิว่าจะขึ้นไหมนะครับ เปลี่ยนรถแล้วเด้
รับประกันไม่ขาด
นะครับ
ไม่ขาด ไม่ขาด ขาดก็ได้ เราว่าขาด ขาดของเราเองไม่เป็นไร
เอาไว้เส้นยาวพี่
เขาถามหาเนี่ย
เอาเส้นเหลืองครับ
เนี่ยสั้นเนี่ยเอา
เส้นนี้ครับ
สองเส้นใส่กันเลยใช่ไหม
ไม่ เส้นเดียวพอ
ว้าย
เขาจะมาถามหาอยู่
นี่ครับ บนเนี่ย ไปท้ายเนี่ย เอาสองเส้นได้ไหม
สองเส้นไหน เส้นหนึ่งมันสั้นไงพี่
ก็เกี่ยวไปเลยนี่ ช่วยพยุงด้วยกัน
ได้อยู่
โอ้ย อย่าว่าเดี๋ยวเว้ย อย่ามันขาด ก็พยุงด้วยกันเลย เอาใส่ด้วยกันเลย
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสิขึ้นบ่ สิขึ้นบ่เนี่ย
สองเส้นเนี่ย 4 ตันครับ
เอาค่อยๆ ดึงไป
ใช่ เนี่ยเส้นนี้ สองเส้นเนี่ยเส้นละ 2 ตัน
เนี่ย เรามากันเลยล่ะ
ไม่ใช่ มันเส้นหนึ่งได้ 2 ตัน สองเส้นก็ 4 ตัน
ก็เป็นหยังมันได้อยู่ 4 ตัน คนละแรง คนละแรงกัน ตรงไป ตรงไป
ได้รุ่น ได้รุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่ใกล้เชือกเด้อ เชือกขาดใส่เด้อ
คนอยู่ข้างหลังเบิดไปอยู่ไหมผู้เจ้า เอา จะอยู่ไหมครับ นี่ถ่ายคลิป เดี๋ยว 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 เดี๋ยวบอกกันนะ
เดี๋ยว
สัญญาณ ให้สัญญาณ
เออ เออ เอา
ให้สัญญาณด้วยครับ เอา ไปเก็บไป
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนั้น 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 ตัวนั้นหมุนลงแล้ว ตัวนั้นแหละสิติดนำนะ
เดี๋ยว ป๋า ป๋า ป๋า
ต้องย้ายคันนั้นก่อนเด้อป๋า คันนี้ไหลลงแล้ว
ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน
คันนี้ไหลลงแล้ว
ถอยก่อน ถอยก่อน
ถอยมาปลดเชือก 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 เพราะว่าหยัง
ต้องเร่งนะพี่ครับ ไปเบาๆ ตาม
มันจะไปแล้วเมื่อกี้ มันดึงไม่เท่ากันนี่ เดี๋ยวมันจะไปแล้ว มันกำลังจะบิด
บ่ อันนี้มันหมุนแล้วมันไหลลงมาเลยนี่ไหม มันไหลลงมาเรื่อยเลยนี่
ไต่ ไต่ ค่อยๆ ไต่มา
นี่เบียร์มาธรรมดานะครับ ต้องเร่ง
ค่อยๆ ไต่มา
คันนี้ปล่อยว่างขึ้นบ่ขึ้นบ่
ขึ้นบ่ครับ สิขึ้นบ่ เจ้าว่าสิขึ้นบ่
ตั้งเบรกไว้ ตั้งเบรกไว้
บินไหมครับ ข้างหน้าบินไหม
ย้ายรถก่อนครับ
เบิ่งแล้วโยกหน้าไปไหม เขาฮู้ไหม
ออกไปเลย ออกไปเลย
ออกไปแล้วถอยใหม่ หลบหลุม หลบหลุม มันสิจมพี่น้อง
ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว
เออ
นี่ก็ไปนำกันเลย ให้เราอยู่ทางด้านโน้น เขาให้ไหม
เขาบอกให้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องเร่ง
ลากยาวๆ เลย
ไม่ต้องเร่ง นั่นพี่คันสั้นได้แล้ว เร่งไปเรื่อยๆ ตรงก่อน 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 อย่าฟ้าวเลี้ยว ตรงก่อน ตรงก่อน
คันนี้ปล่อยเกียร์ว่างขึ้นดึงบ่ขึ้นบ่ มันหนักแฮงกันบ่
โอ้ย ไปหรอกก๊อต มันไกล ไปเหรอ ไม่ไป
ไป ไป
ยิ่งเหรอ ไม่ไปหรอก ไปก็ไป ไป
ไปก่อน ไปเจ๊ก
เอาคนเข้าไปเลย คนเข้าไปเลย คนเข้าอยู่ อยู่ อยู่
เอก เอก เอก
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆ ตึงก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวให้สัญญาณ
เอก เอก เรื่อยๆ เอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอก เอก
เดี๋ยว เดี๋ยว รถยังไม่ตึง
ไปเอก ไปเจ๊ก
เอก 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 เป็นอากาศนะวะ
โอ้ เป็นตาขาดแท้ โอ้ เป็นตาขาดแท้ โอ้ ย่านมันฟาด โอ้ สุดยอด
โอ้ บรรยากาศเลย
เออ นั่น
แน่นอนจริงๆ เลย ไอ้
โอ้ ขึ้นแล้ว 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 โอ้
สเตย์เนี่ยสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยช่างก๊อต สุดยอดเลย สเตย์น้อยๆ เนี่ยป๊าด จะได้อยู่ครับ
เส้นน้อยๆ เป็นตาบ่ขึ้นนะ อยู่เฉย เออ
เฮ้ย วันนี้ช่วงน้ำยามันตีขาด
แม่นผมเรียน <laughs> โอ้
สบายใจแล้ว นอนได้แล้วพวกเจ้าไป
เจียบีมาพอดีเลย มาพ้องานใหญ่เลย เออ เนี่ย เจีย <laughs> สุดยอด มาพ้องานใหญ่พี่น้อง
ลงมาไงเลย เคลียร์รถให้เพิ่นจักหน่อยเนี่ย โอ้โห
บ่ต้องรอ ปล่อยไว้จังซี่นะ เวลารถคันใหม่มาสิได้เห็น
เดี๋ยวมาไถอยู่
เอาหินมาใส่ เอาเลยครับ เอาหิน เอาหิน
เออ เอา โอเค โอเค
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้องนะครับ
พี่น้อง จากปากบึ้มนะครับ
ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้ผมว่าสิได้มีหม่องนอนแล้วบัดนี้
เสียกาแฟบ่นี่ นี่ไหน
อยู่เด้อ คันเพิ่นสิจอดเพิ่นคือบ่เอาหน้าเขานี่ นี่ จอดวิดอยู่เด้นี่ จอดวิดอยู่นี่ เขาจอดนี่ก็ได้นี่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง หลุมบักเลิกหนึ่งสิมาใส่คนอยู่จั่งใดบุ มาสิอยู่ขึ้น <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ผ่านพ้นไปด้วยดี ยกแรกบ่ขึ้นครับ ไม้ผู้ใดล่ะนี่ แป้นผู้ใดล่ะ อยู่เทิงรถบ่
เดี๋ยวอีกคนนึงอ่ะ อุปกรณ์มันอยู่นู่น เดี๋ยวเรามาเทได้
เนี่ย ต้องได้ย่างขอบคุณป๋าอำนาจเฮา เออ ป๋าอำนาจมาพ้อเหตุการณ์พอดี
แทบช็อก
แทบช็อก เออ เออ
ช่วงดึงมันนี่มันทุกทีเห็นเปิดเห็นฮอดรถบัสดึงรถแมคโคร เอ้ย แมคโครดึงรถบัส ตัวใหญ่กว่านี้ยังขาดไหม แค่นี้น้อยๆ นี่ไหม เอา ยังเอาพร้อม
ข้างหน้าสะบัดเลย เป็นลากเลย
ว่ามันได้จัง ไปใช้ไปส่งเขาก่อน
โอ้ คือเป็นมั่วๆ เนาะบัดเนี่ย ดอก เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม เออ หาหม่องจอดนอนแล้วพี่น้อง บาดนี้ขึ้นได้แล้วนะครับ ค่าหยังเนาะ รถตู้ไผเนาะบาดนี้ อ๋อ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามครับนะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ร้อยเรียบครับพี่น้องนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านพีไปด้วยดน สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้ครับผมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามให้ความฮักความแพงนะครับ เปิดวงมื้ออื่นครับพี่น้องนะครับ 24 กันยา ไปไหนนี่ ฮะ ไปเวทีเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค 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 ครับ
รถใครเนี่ยจอดอยู่ขอนแก่นคุณช่าง
ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาออกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไป
ต้องเดินหน้าไปก่อนมันจะขูด
เดี๋ยวบอกเจ้าของเขาครับ เอาพ้อคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ